เราจะพูดถึ
อืม
อาครับ
งผู้ชาย taste ดี วัยรุ่น taste ดีคนนี้ไม่ได้
อ๋อ วัยรุ่นเทสดีอ๋อใช่ๆๆอ๋อเออใช่มันเกือบลืมไปเลยเพราะเห็นจริงๆในแชตก็เริ่มมีถามมาเหมือนกันว่าเฮ้ยมี เพลงอะไรนะมี playlist ตามโปรแกรมต่างๆไหมว่าเออว่าเฮ้ยเพลงร้องใน Suzume จะหาฟังได้ที่ไหนบ้างเออผมลงไปแล้วเรียบร้อย เห็นไหมเพลงมีอิทธิพลเพลงเป็น
นี่
Soft Power เห็นไหมนี่เห็นชัดๆเลย
นะ ผู้ชาย taste ดีนะครับ
เออ
<laughs> ผู้ชาย taste ดีที่หลายๆคนเรียกกันผมไม่รู้ว่ามีคนเยอะเรียกกันเยอะขนาดไหนนะแต่ว่าผมเห็นเพื่อนบน
ไม่รู้จักตัว
Facebook ที่ไม่รู้จักกันอย่างน้อย3คนโพสต์ถึงไอ้หมอนี่ว่าผู้ชาย taste ดี <laughs> ซึ่งก็แบบว่า
<chuckles>
<laughs> ไอ้มันมายังไงว่าคำนี้แต่ว่าคือไอ้เซริสวะเนี่ยมันเป็นเพื่อนพระเอก แล้ว คุณดูหน้าตามันแบบเห็นทีแรกนะเว้ยเอางี้ผมตอนผมดู
คนดีนี่
Suzume อ่ะผมไม่ได้ดู trailer ทุกตัว แล้ว ผมจำไม่ได้ว่าแม่งมีตัวละครตัวนี้อยู่แล้วแบบตอนที่มันโผล่มาในหนังทีแรกอ่ะคือแบบเชี่ยนี่มันตัวละครหน้าตาที่เที่ยว NTR ชาวบ้านเขานี่หว่า
<laughs> คุณเออๆแต่เนื้อหามันก็ไปทางนั้นจริงๆ
<laughs>
<laughs>
แบบ
เออคือ
แต่ไม่ไอ้นี่ <unintelligible> นี่ไม่ได้ดิคุณน้าเขายังโสดเออโทษที
ไม่มันถึง <chuckles>
แค่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
นะซึ่งแบบตอนแรกก็แบบมาแบบเปิดประตูที่มาเคาะบ้านไอ้บ้านพระเอกอ่ะแล้วก็แบบว่าเนี่ยมาเป็นลุคอย่างเงี้ยแบบหนุ่มแว่นผมสีๆหน่อยแล้วแบบมีตุ้มหูมีแบบแต่งตัวมีความแบบแบดแบดหน่อยคือแบบไอ้เชี่ยนี่มันนาย NTR ประจำการ์ตูนหลายเรื่องนี่หว่า แล้วก็แบบ
<chuckles>
พอผ่านไปสักพักหนึ่งก็แบบมันเฮ้ยตัวนี้ตอนนั้นผมเดาผมยังคาดเดาเรื่องไม่ออกนะเว้ยว่าเฮ้ยตัวละครตัวนี้จะมีบทบาทยังไงเกี่ยวกับเรื่องวะ แล้วจนผ่านไปสักพักหนึ่งคือแบบเอ้า
ใช่ๆ
ไอ้นี่คนดี <laughs> ไอ้นายเป็นคนดีนี่หว่า
<chuckles> คือดูเรื่อยดูไปเรื่อยอ้าวนี่มันคนดีนี่หว่า <chuckles>
<laughs> ประมาณนั้น นะซึ่งก็ แล้วทีนี้ผมว่า จุดที่ เรียกว่าไงดี จุดที่หลายๆคนนะดูหนังเรื่องนี้แล้วน่าจะแบบว่าติดใจเอะใจกับมันได้อะเพราะว่า หมอนี่ตอนขับรถอะ แม่งเปิดแต่เพลงแบบโอ้โห เปิดมาทีแรกก็แบบฮะ
เออมันมีเพลงหนึ่งใช่มี Runo Dengong เนี่ย
อารู้ฉันเป็นกล่องครับเปิดเริ่มด้วยรู้ฉันเป็นกล่อง
ใช่ แล้ว เดี๋ยวนะผมเหมือนผมจะเมโม่ไว้ มี อะไรนะรูจูโนะเดนกองมีอะไรนะ
รูโนะเดงกองนั่นแหละเออ
มี Sweet Memory
Melody เซโกะ มัตสึดะสมัยยังเป็นนั่นเลยสมัยเป็น idol สาวๆเลยอะคือเซโกะ
นะ
มัตสึดะเข้าใจว่าตอนนี้ก็ยังร้องเพลงอยู่นะ
ใช่
ยังอยู่นะยังอยู่นะ
แล้วก็ยูเมโนะนากาเอะ
คุ้นๆอยู่
นะครับของอี
เออเพลงนั่นแหละที่เขาไป cover แล้วเพลงเปิดคาโนคาเรชิคาโนโจโนจิโจ
อะไรสักอย่าง ใช่โซสึเกียว Valentine Kiss โอ้เยอะอ่ะเยอะมากนะฮะคือ เพลงแบบ ยุค 80 แบบมีแล้วมีความเป็น city pop อ่ะ เออไม่รู้มีใคร get ว่า city pop หรือเปล่า
อาๆ
city pop ก็คือแบบมันจะเป็นเพลงแบบเนี่ยเพลงแบบว่า ทำนองแบบว่าแบบจังหวะตึงๆโจ๊ะนิดนึงอ่ะแบบแต่ว่าดนตรีก็จะมีความแบบ cozy เหมือนมีความป๊อปป๊อปแจ๊สแจ๊สหน่อยไหมเรียกงั้นได้ป่าวะ แต่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวเนาะเออ
เออนั่นแหละป๊อปแจ๊สชวนเปิดตอนขับรถร่อนราตรีในเมือง
เออ เอออะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้นแล้วก็เนี่ยแล้วพี่แกก็มาแบบรถเปิดประทุน
เออๆมี
<chuckles> แล้วก็แบบขับแล้วด้วยเปิดเพลงแบบนี้ซึ่งแบบว่าไอ้เชี่ยนี่มันหลุดมึงหลุดมาจาก <chuckles> มึงหลุดมาจากปีไหนมึงหลุดมาจากยุคสมัยไหนวะเออ
อารมณ์แบบ เดี๋ยวนะแกเป็นเด็กมหาลัย2023จริงๆดิ
<chuckles> เออเออเออใช่ใช่
เพลงเนี่ยเพลงเนี่ยมันคือสมัยที่เราถ้าบอกว่าสมัยที่เราเด็กโคตรๆคือมันเป็นเพลงที่พ่อแม่เราจะเปิด
อืม อ่า เออเออเออ
ซึ่งครับก็ใช่เออแกมันวัยรุ่น taste ดีนี่หว่า
<chuckles> ผู้ชาย taste ดีนะครับซึ่งก็แบบเออดีแล้วก็ ด้วยความที่ว่าครึ่งหลังอย่างนี้ สังเกตดูนะไอด้วยความที่ว่าผมพูดไว้ตลอดว่าเรื่องนี้มันเป็นแนว road trip ถูกป่ะแล้วเราจะเห็น
เออ
วิธีการเดินทางที่มันหลากหลายไปเรื่อยๆนะตั้งแต่แบบเนี่ย Suzume วิ่งตามมาขึ้นเรือนะขึ้นเรือเสร็จปุ๊บ ไปต่อรถ เหมือนกับอะไรนะน่าจะเป็นรถแวนป่ะของคุณแม่ลูกสองคนนั้นน่ะไปเฮียวโงะเสร็จปุ๊บนั่งจากนั่งชินคันเซ็นจากเฮียวโงะมาโตเกียว จากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นนั่งรถเปิดประทุนไป ไปเซนได
เปิดประตูมือสองไปส่วนใหญ่เออ
นะ เปิดประทุนมือสองแล้วไปเซนไดแล้วด้วยความที่ว่าเพลงแนว city pop อย่างที่เมื่อกี้คุณอัพบอกมันเหมาะกับการนั่งแบบนั่งรถร่อนไปตามยามค่ำคืนแล้วด้วยรถแบบนี้ยิ่งเหมาะกับดนตรี city pop แบบจัดๆอ่ะ แล้วยิ่งจริงๆอ่ะมันติดนิดหน่อยตรงที่ว่ามันตอนขับรถอันเนี้ยมันไม่ใช่ซีนกลางคืนถ้าซีนกลางคืนแล้วเปิดเพลงอย่างนี้ด้วยนะคือมึงชัดมากอ่ะนะแต่ว่าก็โอเคไม่เป็นไรซีนกลางวันแหละ แล้ว
อืม
ผมก็สงสัยไว้แบบ ทำไมเขาถึงเลือก character ให้ตัวละครตัวนี้มันเปิดเพลงเก่าวะ คือนี้คือทีแรกนะทีแรกอะตอนแรกนะหลังจากดูเรื่องนี้จบอะ มัน ยังไงดี มันไม่ได้เล่นเพลงประกอบเหมือนแบบให้หนังมันเป็นมิวสิกวิดีโอมากๆขนาดแบบตอนหนังเรื่องที่แล้วถูกป่ะอย่างแบบไอ้ Weathering with You เนี่ยเกือบจะเป็นหนังมิวสิกวิดีโอแล้วเพราะเพลง RADWIMPS เยอะมาก
มิวสิกวิดีโออะไรนะภาพยนตร์มิวสิกวิดีโอ
อ่า เออแต่ว่าพอเรื่องนี้เนี่ยพอมันไม่มีมันเหมือนกับไม่มีเพลงประกอบอะไรมาแทรกแล้วอะ กลายเป็นว่าซีนช่วงเวลาที่แบบมีดนตรีเป็นเพลงร้องประกอบเนี่ยเยอะสุดก็คือช่วงที่ขึ้นรถมากับไอ้ตาเนี่ย
ก็คือรถอืม
อืม
อือฮึ
เออแต่ไอ้เรื่องว่าทำไมเนี่ยก็คือมัน เอาจริงๆอะผมใน
อืม
หลังๆการ์ตูนแบบหลังๆเลยนะสัก3 4 5ปีมาเนี้ยมันก็จะมีตัวละครแบบวัยรุ่นแบบเนี้ยคุณ
อืม อ่า
แต่จะฟังเพลงแบบชอบแบบฟังเพลง Idol 80อะชอบฟังเพลงแบบ City Pop ชอบฟังเพลง
อืม
ไม่แต่
เก่าๆแล้วก็เอามาอ้างอิงในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่ไอ้อย่างงี้มีเยอะขึ้นแบบเห็น
อืม
แบบ สัก10ปีก่อนไม่มีอะเพิ่งมามีสักการ์ตูน4-5ปีเนี้ยถ้าเกิด มีเอามาเป็นพล็อตหลักยังมีเลยอะไอ้ที่ดังๆอะ
อืม
Slow Motion wa Mou Ichido อะไอ้นั่นคือพูด
อืมอืม
เออ
เป็นนักเรียนในปัจจุบันพูดถึง
อา
เพลงยุค80 70กันหมดเลยนะนั่นน่ะ
อืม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 
คือจริงๆผมมองว่ามันไม่ใช่แค่อะไรนะเอาเป็น
เออ
character หรอกเพราะว่าจริงๆคือไอ้ City Pop จริงๆถ้าเอาอย่างตัวอย่างง่ายๆก็ Plastic Love เป็นตัวอย่างที่ดีว่า
อืมอืมอืม
อืม
ณตอนเพลงที่ Plastic Love มันออกมาตอนนู้น 40 ปีที่แล้ว
อืม
มันก็ไม่ใช่ว่าเพลงที่ไม่ดัง
อ๋อ
อืม
แต่ว่า Plastic Love คือจริงๆถ้าเอาชัดมากในระดับโลกคือช่วงโควิดคือ
อืมอืมอืม
City Pop กลับมาบูม
ครับ
อืม
อย่างแรง
อืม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 
หรือว่าถ้าต่อให้ reference ไปถึงในกระแสดนตรีโลกปัจจุบันคืออย่าง แม้แต่ K-pop ที่นักร้อง K-pop บางคนเขายังเอาตัว City Pop ไปทำไปเป็น
อ๋อ
sampling ให้กับเพลงเขาอะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
คือถ้าเอาในมองในแง่หนึ่งมันก็เป็นแบบเออก็ make sense นะที่เราจะมีวัยรุ่นในยุคนี้ซึ่งตาม
ครับ
story คือ Serizawa ยังเป็นวัยรุ่น
เออ
<chuckles>
<chuckles>
เด็กมหาลัยคุณ
แล้วก็
เออ
เป็นเด็กมหาลัยอะแล้วดังนั้นเราก็แบบเออเข้าใจได้ว่าแบบจะมีเด็กมหาลัยที่แบบว่าชอบเพลงพอป 80 แล้วก็เปิด
ครับ
ด้วยความ
อ่า
เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ฉัน ชอบเพราะอะไรนะฉันเกิดมาไม่ทันนะแต่แบบ
อืม
เหมือนเคยได้ยินเพลงนี้ที่ไหนมาก่อนแกเป็น
อ๋อ
Macross ใช่ไหม Proto Culture
โห
<chuckles> แล้วมันโหดโหดถึงขั้นไหนมันนั่นมันเอามาเล่าเรื่องอะไอ้ตอนที่Suzume ทะเลาะกับน้าอะ
อ่าอ่าอ่า
โอ้อันนั้น
เออแล้วพระเอกไม่เปิดเพลง
แบบ <chuckles> ชั่วมากชอบ
เพลงชื่อเคนคายาเมเต
<laughs> เออ
ไอ้เคนคาโอยาเมเตะมันเป็นสองก็คือมีสองอย่างอะที่น่าสังเกตเคนคาโอยาเมเตะก็ชื่อตรงๆเลยก็คืออย่าทะเลาะกันเลย
อย่าทะเลาะกันเลิกทะเลาะกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เออแล้วเปิดเนี่ยคนกำลังแม่งตึงๆอยู่แล้วแม่งเปิดเพลงนี้คือมันสองอย่างอะคือไม่อยากทะเลาะกันจริงๆกับมึงคือเหี้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยอะไรแบบ
กวนตีนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออเออเออนะ
<chuckles> เออ
คือมีให้
เออแล้วเคนขาโอยาเมเตะไม่ใช่
เลือกว่า
80นะคุณเพลงแม่ง1965นะเว้ยไอ้ที่เปิดนั่นเวอร์ชัน
อืม อืมอืมอืม
original เลย
อืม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 
60เลยคุณ
อา
เนอะ
เออมึงจะแก่ไป
คือ
อะไรนะคนสมัยใหม่ต้องฟังเพลงแก่ๆ <chuckles>
<chuckles> นะ
แต่เข้าใจได้ว่า trend เพลงคนขอโทษ trend เพลงแก่หรือว่าแม้แต่ trend แผ่นเสียงมันก็เกิดขึ้นกับคนยุคใหม่จริงๆอะนะ
อืม อ่าฮะฮะฮะครับ
แก่แก่จังเลยอุ๊ย
อืม นะ
ครับ
อืม
เออก็เป็นถือว่าเป็นสีสันดีแล้วจะเป็นไงเราก็หยิบมาพูดคุยไงแล้วก็ <chuckles>
ใช่แต่อันนี้ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งคือที่ผม
เออกับโมเอะ
อันนี้ส่วนหนึ่งคือ ผู้กำกับเองก็อาจจะชอบดนตรีแนวนี้ด้วยแล้วก็
เออใช่
อย่างที่เราบอกว่าอาจจะทำให้เป็น gap โมเอ gap ของตัวละครตัวนี้แบบไอ้หนุ่มที่แบบหนุ่มหน้าตา NTR แต่ว่าจริงๆแล้วมึงเป็นคนดีแถมมึงชอบเพลงแก่
โอ้โฮ แก่
เออ
อีกอะไรเงี้ย city pop ด้วยอะไรเงี้ยมันก็แบบเป็น gap ที่น่าสนใจดีแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ย อันนี้คุณนางาโตะพูดไว้เหมือนกันนะนี่ผมก็เห็นจากบทสัมภาษณ์ผู้กำกับเหมือนกันนะก็คือ เรื่องนี้เนี่ยด้วยความที่เขาพยายาม base on โลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็พยายามให้มัน relate กับเรื่องของ ชีวิตจริงด้วยเนี่ยเขาก็เลยหาเพลงที่มันแบบ ที่มันอยู่ในความทรงจำของผู้คนมาใช้ให้มันแบบให้คุ้นเคยว่า เฮ้ย นี่คือเพลงที่บางคนอาจจะเคยได้ยินตอนเด็กๆตอนหนุ่มๆอะไรเงี้ยบางคนอาจจะเป็นแบบนั้นหรือแบบวัยรุ่นก็อาจจะรู้สึกว่าเช่นนี่มันเพลงที่พ่อแม่กูฟังนี่หว่าเพลงแม่งแก่มากเลยอะไรเงี้ยมันเหมือนกับมันสร้างโมเมนต์ให้เกิดความ nostalgia ได้
อือฮึ
แล้ว ยิ่งเดี๋ยวกล่าวไว้พูดในหัวข้อต่อไปแต่หยอดไปนิดนึงก็คือ เรื่องนี้ด้วยความที่มันพูดถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตจริงๆของโลกของเราด้วยผมก็รู้สึกว่าการใส่เพลงเก่าๆมามันทำให้ เสริมกับอารมณ์นะเสริมให้กับผู้ชมได้รู้สึกว่า หนังมันพยายามให้เรานึกถึงเหตุการณ์บางอย่างในอดีตอยู่ได้อยู่เรื่อยๆเหมือนกัน
อืม
นะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่อยากจะสื่อสารออกไปว่าเฮ้ย ผู้ชายเทสดีของเราคนนี้ก็เป็นหนึ่งใน point ของการเล่าเรื่องที่ดีเหมือนกันนะ ครับ
ผมทำได้ดีแหละครับแล้วก็อีกอย่างคือ ก็ว่าทำไมเรารำคาญมาใน mood แรกพอไปเช็คคนพากย์ว่าเป็นคามิกิเนี่ย
เอ๊ะคามิกินี่ภาคพระเอกชินไคเรื่อง
<laughs>
ยูเนมป่ะ
อืม Your Name นะ
อ่ะทากิคุงไง
เอ๊ะ
ไม่แค่รู้สึกว่า
ทากิคุง
แค่รู้สึกนะคามิกิคุงอีกแล้วเหรอ <chuckles>
<laughs> เออนะ
แต่ชอบแกในบทนี้นะแบบกวนกวนกวนได้ถูก กวนได้ถูกจุดดิ
ใช่ใช่
<chuckles>
เป็นตัวละครที่มีสีสันดีผมว่า นะ
อืม